มีครับหอยแครงครับ
ครับผม
สั่งใหม่ได้นะฮะถ้ายังไม่กลับ หอยแครงหอยนางรมมีหมด
แกงหอยนางรมหอยคู่
แมงคู่3หอยเลย
สามหอยเลย
รวมกันได้นะครับ3หอย
<laughs> ครับ
ฝากข้าวโพดเพิ่มแค่ใส่นี้ไม่เป็นไร
ได้
เขาจะขอกลับบ้านแล้วเพิ่มข้าวโพด
ได้ได้
อันนี้เป็นยำข้าวโพดประกอบยำทานเลยนะ เผ็ดน้อย
ที่ไหนเลย นี่มะม่วง มะม่วงปลากรอบพี่
70 บาท
70 บาทครับผมอิ่มเลย
อิ่มเลยจุกๆเลยนะ
ครับ
ยั่วๆจ้า อันนี้เป็นพริก
ครับ
สูตรพริกแห้งเนาะ
ครับผมพริกปั่นใช่
อ๋อพริกแห้งพริกปั่นนะฮะ ข้อดีของพริกแห้งคือทานแล้วมันจะแบบ สีสันมันจะสวยนะสำหรับยำนะออกมาสีแดงๆนะ ตัดกับข้าวโพดตัดกับมะม่วงสีสวย
10 บาทครับ
เนี่ยค่ะ2 บาทค่าข้าวโพดแล้วก็ค่าไข่เค็ม
<laughs>
ค่าไข่เค็มอ่ะนี่ไงค่าไข่เค็ม10 บาทเอากี่ฟอง โอเคเหลือ12 บาท
นี่เหรอแม่
ฟองเดียว
ไม่เหรอ
ใช่ไข่เค็ม
เพิ่มไข่แดง
นั่นคืออะไรอ่ะโอ้โห
พี่โจ๊กเพิ่มไข่แดง
เบลอแล้ว
ฟองเดียวใช่ไหม
ฟองละ10 บาทค่ะ เป็น3 ฟอง
อ่า
เอากี่ฟองสามฟอง โจ๊กเอาอีกสองฟอง
ยำรวมเหรอฮะ
ได้ครับผม
โอ้ย
ยำรวมถุงเบลเลอร์ไปละ
<laughs>
อันนี้ลูกค้า ขอห่อกลับ
อ๋อห่อกลับ
อร่อยพี่เอากลับไปทานที่บ้านอีกครับผม
แล้วเอาไปใส่ช่องฟิตไว้ไงแล้วก็ห่อ
ยำรวม
เอาไปใส่ช่องฟิตแล้วเอากินดึกๆเลย
ได้
อ๋อ
เย็นๆนะครับผมครับผม
ถุงเบลเลอร์เลยเนาะ มาทานบ่อยไหมฮะ
นะ
มาทานบ่อยไหมครับ บ่อยเนาะอยู่นนทบุรีนี่เอง เนี่ยเป็นคนนนทบุรีนะมาทานนะฮะขอบคุณครับ
อ๋อ มียำแซลมอนอยู่
ยำแซลมอนของร้านโรงรับทำยำนี่ก็ออกดีนะฮะสังเกตดูนะขายดีนะ เชิญครับ นี่ที่นี่ใช้ผักชีใบเลื่อยในการ
โจ
โอ้นี่ แม่เจ้ายั่วๆจ้านะครับ น่ากินมาก
โอเคพี่
<laughs> ยำแซลมอนนะ ลูกค้าก็ ทยอยมาเรื่อยๆนะครับนี่แค่เปิดได้แค่ จะ2 เดือนนะลูกค้าก็รู้จักกันเยอะนะฮะ ด้วยการโฆษณานะทางช่องทางของ YouTube นะแล้วก็ YouTube นี่เป็นผมเป็นช่องแรกนะที่มาถ่ายร้านนี้นะฮะแล้วก็จะมี ช่องทางของ Facebook ของทางร้านนะ ทำให้คนได้รู้จักแล้วก็รู้จักพิกัดที่นี่นะฮะ โรงรับทำยำครับ
เผ็ดน้อยไม่ล้า
หอยนางรมกุ้งสดเผ็ดน้อยไม่ล้า
พี่ชื่ออะไร
หนึ่งถุง
กลับบ้านนะครับ
กลับบ้านกลับบ้าน
ปูม้าปลาร้าเผ็ดน้อย
อ๋ออันนี้ทำปูม้าปลาร้าเผ็ดน้อยก่อน
ใช่เดี๋ยวทำปูม้าแล้วพี่นะ
แสดงว่าพริกที่ร้านนี่เผ็ดเขาถึงสั่งเผ็ดน้อยกันผมเห็น
ยอดพี่
อันนี้พี่ทำพี่โจทำอะไร
<laughs> ดูสีซะก่อน
โต๊ะหนึ่ง กลับบ้าน
ดูสีซะก่อนฮะ แซ่บแสบปาก
กลับบ้าน
สวัสดีครับเชิญครับยำแซ่บๆครับ
<laughs>
ยำทะเลครับยำประกอบมีนะ
ตลกนะ ตอนยังไม่พอใช่ไหม
ตรงนี้ไม่ใช่ทำเลที่เป็นตลาดสดหรือว่าอะไรนะครับเป็นทำเลที่ อยู่ตรง ประมาณสี่แยกเลยมานิดนึงนะฮะแต่ว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าคนจะรู้จักเยอะขนาดนี้นะ คนทยอยกินตั้งแต่เที่ยงนะคิดดูนะครับไม่ใช่น้อยๆนะขายได้วันหนึ่งนะไม่ธรรมดาเลยนะ เป็นยำน้องใหม่มาแรงจริงๆเจ้านี้นะ ปูม้านะฮะ ปูม้านี่คงสภาพความเย็นไว้ด้วยการใส่น้ำแข็งไว้นะฮะแต่จริงๆเป็นปูสดนะ
ครับผม สด
สดวันต่อวันนะฮะ
วันต่อวันพูด
เราไม่ดองฟิตไม่ดองอะไรนะวันต่อวัน ตรงนี้แดดเริ่มไล่นะฮะเพราะว่า จะ5 โมงแล้วนี่อีกแค่20 นาทีนะแดดยังแรงอยู่เลยนะ นี่เสร็จแล้วเรียบร้อย พี่นั่งรอก่อนได้นะครับแป๊บเดียวพี่ จะได้ไม่เมื่อยครับ อีก2 คิวเอง ตรงนี้มันร้อน นั่งนะ
กุ้งลวกพี่
กุ้งลวก โอ้ใช้ไซส์ใหญ่นะกุ้งอ่ะตัวใหญ่มาก
โอเคพี่
เผ็ดน้อย
ไม่ล้าครับผมเผ็ดน้อยพี่
ส่วนใหญ่จะสั่งเผ็ดน้อยนะ
บางคนก็ทานเผ็ดๆนรกแตกเลยพี่
อ๋อนรกแตกก็มีนะ
ใช่พี่ใช่
ต้องพูดเด็กๆอ่ะสายโหดอ่ะโอเคแต่คนสูงอายุหรือว่าคนกลางวัยกลางคนนี่ค่อนข้างจะไม่นะฮะ
ใช่ครับ
นรกแตกนี่คือเผ็ดที่สุดของร้าน น้ำยำจะให้เยอะนะฮะ ไม่คลุกคลิกนะจะให้เยอะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวน้ำยำ
อันนี้ อัน อันเมื่อกี้มีมะม่วงขอถอนนะ แบงค์อะไรมั่ง
สวัสดีครับเชิญเลยครับด้านในเลยครับร้อนร้อนฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณนะครับ มีเมนูเป็นที่เขียนไว้นะครับเมนูด้านนี้นะฮะ
กุ้งสดปลาร้าเผ็ดน้อย
นั่งก่อนก็ได้นะครับ นี่ยำอะไรเอ่ย
อันนี้ยำกุ้งสดครับพี่
กุ้งสด
กุ้งสดปลาร้าพี่
สูตรปลาร้านะ
สูตรปลาร้า เผ็ดกลางพี่
ยั่วๆเลยเผ็ดกลาง อยากจะเจอนรกแตกสักทีเมื่อไรใครจะสั่งสักที
<laughs> เดี๋ยวได้เจอพี่เดี๋ยวได้เจอสายโหด
อ๋อได้เยอะคือโหด
กุ้งสด
ขอแบงค์ย่อยหน่อยค่ะ
เบงกี้เบงกี้
ครับหนึ่ง
ยำของเอมมี่
หมูยอมะระ
วันนั้นว่าเห็นคนนี้ไลฟ์สดว่าคนนี้แหละ <laughs> เห็นอยู่ครั้งหนึ่งแวบๆในเพจ
อันนี้ยำอะไร
เชิญครับสวัสดีครับ
หมูยอเผ็ด
ยอ
ยำยั่วๆครับ
ยังไม่โดน
ยำยั่วๆรสเด็ดแซ่บโอ้เยสนะฮะนี่ดูนะเดี๋ยวหาว่าผมพูดเล่นนะ ยำยั่วๆรสเด็ดแซ่บ โอ้เยส โรงรับทำยำ
อันนี้เลย
ข้าวโพดประกอบไม่ล้าเผ็ดกลาง
ข้าวโพดปลากรอบไม่ล้าเผ็ดกลาง
เอาไปเลยเป็นฝัก
โอ้ให้ทั้งฝักเลยเหรอ
ทั้งฝักเลยพี่
โอ้ ให้ไปเลยทั้งฝักนะครับ
ได้พี่ประกอบเราแยกให้เลยพี่กลับบ้าน
จริงๆผมก็ชอบกินนะพวกไอ้พวกนี้มันจะแก้แบบ แก้เผ็ดได้นะสำหรับ ข้าวโพดนะฮะ
สามชุดแบบจบเนี่ย
ประกอบนี่ต้องแยกไปเพราะว่าถ้ามันโดนน้ำยำมันจะนิ่มนะ
ต้องพี่ ได้ครับผม
ต้องแยกไป ไม่งั้นจะกลายเป็นปลานิ่มไม่จะประกอบ สวัสดีครับเชิญครับ โอ้นี่มาเจอพริกแล้ว <laughs> สวัสดีครับ
นี่พริกเราพี่
เชิญด้านในเลยครับ
อันนี้300 210 บาท
โอ้โหพริกสีสวยมากนะ เป็นพริกปั่นนะฮะ พริกแห้งนะ อันนี้ถ้าใส่ปลาร้าแล้วข้าวเหนียวจ้ำจิ้มกินได้เลย
โอ้โหสุดยอดพี่
อันนี้น้องให้ถุงกลับบ้าน
โป๊ะ สี่ กลับบ้านเนาะ
สวัสดีครับเชิญครับ
โอเคพี่
นี่ถ้าพริกหมดนี่ผมว่าได้หลายจานนะ <laughs> ไม่ใช่ธรรมดานะถ้ามันหมดถังนี่นะโอ้โหแม่เจ้า
กลับบ้าน อ่าในส่วน ไปหน้าร้อยไปเลยจ้า
มีแบงค์ร้อยป่ะแบบ
เอาไปร้อยมาเลยก็ได้
บางคนก็เตรียมถุงมาใส่นะฮะเป็นถุงร้อนถุงเย็นนะนี่ครับ
เดี๋ยวรับก่อนนะ
อ่าขอบคุณ
อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่อยู่ละแวกนนทบุรีปทุมธานีกรุงเทพนะฮะร้านยำน้องใหม่มาแรงนะฮะ เพิ่งจะเปิดได้2 เดือนแต่ว่า ฝีมือการยำนี่แล้วก็วัตถุดิบนี่ไม่ธรรมดานะครับผมดูแววแล้วนะฮะร้านนี้น่าจะไปรุ่งเลยนะครับ
เอาใส่ปลาร้าไหมคะ
สุดยอดนะฮะ ทุกอย่างมีมาตรฐานหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัด แพ็คใส่กล่องนะฮะ โดยการชั่งนะฮะ มาตรฐานนะไม่มีการมือหนักมือเบานะ มาเมื่อไหร่ก็จะได้ปริมาณเท่าเดิมนะครับ นะฮะนี่ครับ ตวงมาเรียบร้อยนะ คำว่าตวงนี่ไม่ใช่ว่าจะได้น้อยนะได้เยอะนะซึ่งเขาคำนวณมาแล้วว่า1จานนี่ต้องทานได้กี่คนกี่คนนะ มาถึงก็จะต้องมาสั่งนะฮะ มาจดรายการนะแล้วก็ส่งนะฮะ
นางรมปลาร้าเผ็ดกลาง
นางลมปลาร้า
แยกน้ำไหมนะเผ็ด
แยกนะ
แยกนะแยก นางรมหมูยอ หมูยอแยกนะ
อันนี้มีไข่
ได้ใส่
อันนี้จะเป็นลักษณะของการสั่งกลับบ้านนะครับเขาจะ ยกกล่องนี้ให้ไปเลยแล้วก็
50 บาทจ้ะ
จะทำน้ำยำให้นะฮะ ไว้คลุกเคล้าที่บ้านนะ หรือที่ทำงานนะฮะนะครับ
ชุดเลยพี่โจ๊ก
ส่วนใหญ่ไปทานที่บ้านนะดูทีวีไปด้วยแล้วก็ทานยำไปด้วยแซ่บๆนะ
จ้า
อ่า
อะไร ปลาร้าเผ็ดกลาง
ปกติแฟนยำได้ด้วยไหมแฟน
ด้วยครับผมได้ครับ
น้องอะไรนะ
โจ๊กหนิงครับผม
น้องโจ๊ก อันนี้น้องโจ๊ก
ครับผม
แล้วแฟนชื่ออะไรนะ
น้องหนิงครับผม
น้องจิง
หนิงหนิงพี่หนิงได้ครับ
น้องหนิงน้องหนิงน้องหนิงไปไม่ทราบว่าไปจ่ายตลาดหรือเปล่า
ครับผม
เดี๋ยวสักครู่อาจจะได้เห็นนะฮะ
เดี๋ยวเข้ามา
น้องหนิงกับน้องโจ๊กนะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งยำร้านนี้เลยนะ โรงรับ
ทำยำ
ทำยำ <laughs> ถ้าจำนำก็นู่นเลยครับด้านนู้นนะมีอะไรก็ไปจำนำได้นะฮะ
ครับข้างโรงรับจำนำ
ตังค์ไม่พอจำนำได้มากินยำต่อนะฮะ <laughs> ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะ70 บาทก็ทานได้ฮะ นี่ครับ อันนี้คือการสั่งกลับบ้านนะ แยกน้ำยำ แล้วก็อันนี้จะยกกล่องให้ไปเลยนะ ลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็ไปคลุกเคล้านะ
อันนี้ของคุณขิงเหรอครับ
จากเขาใส่กล่องนะ
อ๋อ อ๋อ เลขบัญชีครับ77177 2123197กสิกรครับ กุ้งลวกไม่ล้าเผ็ดน้อย
กุ้งลวกไม่ล้าเผ็ดน้อย
3197 ได้ กุ้งลวก เราเอากล่องมาใส่ใส่เองครับ
ใช่อันนี้หลายคนเลยค่ะที่มาแบบเนี้ย
โต๊ะหนึ่งหมูยอ ไม่ล้า เผ็ดกลาง
หมูยอไม่ล้าเผ็ดกลาง
ครับผม
อีกแค่10 บาท
เมนูยอดฮิตนะฮะ ไข่แดง
ได้ครับพี่
พวกไข่แดง พวกหมูยอนี่ฮะ
คู่กันพี่คู่กัน
อ๋อมีปูอัดด้วยนะ แดงๆ
ครับผม
อ๋อ นี่ปูอัดนะ
นี่โต๊ะอะไรนะพี่โจ๊ก
นี่ปูอัด ปูอัด
โต๊ะหนึ่ง
แล้วก็ไส้กรอกนะ
จริงๆก็จะมาแบบเขาแล้วนะครบกล่องครบถุงถุงผ้า
ดี
เดี๋ยวถ้าใครสั่งเผ็ดๆสีมันจะสวยนะ สียำนะฮะ
ไข่แดงเค็มหนึ่ง
อ๋ออันนี้ทานที่นี่ใส่จานให้นะฮะ จานค่อนข้างใหญ่เลยนะ เป็นจานถ้วยลึก เป็นจานลึกด้วยนะทรงลึกนะ
สั่งรับว่า ไส้กรอกปลาร้าเหมือนกัน
อ่า
เดี๋ยวให้ดูให้ดู
จ้ะ เห็นไหมพี่ชัดไหม
อันนี้ไส้กรอกเหรอ
ไส้กรอกครับพี่
ไส้กรอกปลาร้าเผ็ดกลาง
ได้
อันนี้
กุ้ง
ชุด
กุ้งสามชุด
ก็มีเปอร์เซ็นต์สั่งกลับบ้านนี่50-50นะ 50% นี่คือกลับบ้านนะฮะแล้วก็อีก 50% เนี่ย นั่งทานที่ร้านนะบางคนเขาไม่อยากไปล้างถ้วยล้างชามที่บ้านก็กินที่ร้านหมดเรื่องหมดราวนะ <laughs> นั่งทานได้สบายนะตรงนี้นะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีแอร์แต่ก็ไม่ร้อนเนาะ
หมูย่างหมูจีน
อากาศถ่ายเทได้นะฮะ
มีค่ะ เอาข้าวเหนียว
สำหรับเรื่องห้องน้ำห้องท่านี่ถ้าลูกค้ามาทานเนี่ยอยากจะเข้าน้ำนี่เข้าทางปั๊มได้ไหมครับ
ได้เลยครับพี่
เข้าตรงปั๊มนะครับเข้าฟรีนะฮะด้านนู้นนะครับ ติดกันเลยกำแพงติดกันเลยเดินนิดเดียวถึงห้องน้ำ
สามหอยปลาร้าเผ็ดกลาง
สามหอยปลาร้าเผ็ดกลาง สามหอยมีอะไรบ้างอ๋อนี่งั้นด้านนี้เลย หอยนางรมหอยแครง
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
หอยแมงภู่นะ ขอบคุณมากนะครับ หนึ่งหอย
สอง
สองหอย
ก็
สามเอ้ย นี่สามหอย
สามหอย
<laughs> โอ้สามหอย
กินอะไร
รู้เรื่อง
สามหอยนี่170 บาทนะครับ
สามหอย170 บาทคุ้มเลยพี่
คุ้มคุ้มนี่ไปตั้งวงเล่าวงนึงนี่กินกัน สบายใจเฉิบนะ เป็นกับแก้มอย่างดีไม่ต้องไปนั่งทำเองนะ
ครับผม
เปลืองโน่นเปลืองนี่ต้องมาเริ่มต้นใหม่นะสั่งไปทานที่บ้าน
แน่นอนพี่
เหลือแต่ ไม่ได้ดูนะ ไม่รู้ติดใจอะไรอะนะ
โอ้โหเรียบร้อยเยอะๆจ้านี่ครับ
แก้มด้วยแก้ม
โอ้เรียบร้อย
เอาไหม
เจ้าเนื้อก็สั่งหลายถุงนะฮะ
มีแก้มด้วยใช่ไหม เพิ่มไก่ด้วยนะ เพิ่มไก่ไปแล้ว ไม่ได้ใส่ ไก่มีไก่แล้วก็ สองอ่ะ เออ
ที่บอกไปกินแล้ว
กุ้งสดหอยแครง
เฮ้ยหัวเราะชอบเลยไปกิน ไปแล้ว
390ค่ะ ไม่รู้ก็ถูกใจอะไรนะข้างหน้า ค่ะ ค่ะ เพิ่งมองนั่นนะตั้งแต่
กุ้งสดหอยแครงนะฮะเรียบร้อยครับนี่ฮะก็
โต๊ะแปด
ขับรถมาซื้อกันก็มีนะ อ๋อสรุปว่าทุกครั้งจะต้องโรยประกอบถ้าทานที่ร้าน
ใช่
ใช่ค่ะ
มีประกอบแล้วก็ถั่วด้วย
ใช่
อ๋อครับ
ให้ฟรีพี่ประกอบถั่วข้าวโพด
อันนี้คือฟรีถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
เย้ถ่ายรูปหน่อย
ค่ะ
นี่ยั่วๆจ้า
เดี๋ยวพี่จบ
นี่ นี่ เวลาเสิร์ฟต้องแบบนี้นะฮะ กินแซ่บๆกันเลย
บ่ายสองสอง
หมูยอชิ้นเบ้อเร่อ <laughs> ดูหมูยอแล้วก่อนนะซูมก่อน
ครับ ซูมของพี่ซูมแบบ
โอ้โหชิ้นเบ้อเร่อเบ้อร่านะ
<laughs>
เป็นหมูยอสูตรทางไหนเอ่ยบอกได้ไหม่ทางอุบลทางนู้นละมั้ง
ใช ใช่พี่สูตรเฉพาะเลยพี่นะ
ทางอีสาน อันนี้สูตรเฉพาะเลยสั่งพิเศษนะ
<laughs>
ส่วนใหญ่ทางหมูยอที่เขาทำในทางอุบลนี่จะอร่อยนะอุบลหนองคายพวกนี้นะฮะ
ใช่พี่ใช่
แซ่บๆนะ แป้งน้อยฮะเนื้อเยอะนะ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับกับร้าน โรงรับทำยำนะฮะนี่ครับ ยำยั่วๆ รสเด็ดแซ่บโอ้เย่ อย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับ